เอาล่ะน้องเลิฟเราก็เหลือกันอยู่แค่นี้แล้วกดไลค์ให้กูหน่อย
กู อุ้ย
กูได้ยินเสียงอะไรลิกะมึงทำอะไร
อยู่หลังรถเนี่ยกูกลัวว่ะ กูก็กลัว
บางใครได้ปะ
เขาได้มั้ง
ต้องใช้อะไรอ่ะมันเอาไว้ใช้ crowbar
คืออะไรวะคอบา
นี่ไงกูเจอ crowbar แล้วเนี่ยกูเก็บแล้ว crowbar แล้วไงต่อ
เปิดดิเปิดดิ
มึงก็มี crowbar
ตันละตันละ
โอ้เสียงดังว่ะน้องเดี๋ยวมันก็มา
ไปมาละไม่ได้ยิน โหแม่งนัวเยอะ
เอ้ย
เอ้ยเอ้ย
เอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงน้ำมันขึ้นแล้วเนี่ยมึงเห็นจุดสีแดงปะ
อะไรอ่ะ
มันต้องไปเก็บน้ำมันเว้ย
ไม่เห็น แล้วถ้ากูตายล่ะ
มันก็กลับมาเกิดใหม่ไงน้อง
แล้วน้ำมันจะหายปะ กูเจออะไรอ่ะเก็บละ
ไม่ลองเก็บดิอ๋อไม่น่าไม่หาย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 ถ้าขึ้นเงี้ย
เก็บละ
เอางี้ลิกะมึงวิ่งขวากูวิ่งซ้ายเอาไหมมึงเก็บ
งั้นกูถวายดวงใจเลย
มึงไปด้านนี้เอาไหม
กูสตากิโยเลยแค่นั้นแหละไอ้เหี้ยกูวิ่งขึ้นบ้านละ
มันมาหากูไง
งั้น
มาเอางี้มึงเก็บด้านขวากูเก็บด้านซ้ายเอาไหม
ใหญ่อะกูซาซากิโยเลยแค่นั้นแหละ
บ้านนี้มีวะไม่มี
เจอละ กูเก็บไปละ กูเก็บเรื่อยๆมาตอนเดี๋ยวกูเจอมันเลี้ยวมาตื่นมันไม่เห็นกู
มึงรอดไหมดิ มึงรอดไหมขวาที่ของมึงหมดแล้วอ่ะมึงรอดมาเลยกูต้องวิ่งซ้าย
ไม่เห็นเหรอกูช่วยเก็บมาตอน
ช่วยเก็บแต่ว่ามันเหลือแต่ด้านซ้ายไงตอนนี้ด้านซ้ายอยู่อย่างลึกอะดูดิ มึงต้องล่อมันเว้ยมึงไม่มึงก็ดูจุดสีแดงดิอ๋อกูไม่เห็นน้ำมันตรงนั้นนะมึงเห็นไหมสองจุดอะมึงต้องล่อว่ะ
ไม่เห็นเลย กูเห็นแล้ว ไอ้เหี้ย มาดิวิ่งมาดิมาดิอุ้ย มาตัดไปดิมาตัด
กูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วกูเก็บอันที่หก
แอนิเมชันกูอยู่มันติดแอนิเมชันกูอยู่ อยู่
กูเก็บได้แต่อีกอันนึงกูเก็บไม่ได้น้อง
ดี ไหม
เอ้ากูเก็บมันก็มาหากูซิ
มึงวิ่งผ่านไปเลย
ไม่ได้มันต้องใช้ crowbar งัดมันงัดไม่ทันมันงัดช้า
ตัวอะไรวะ อ๋อใช่เหรอ
โอ
แล้วมึงล่อไปเดี๋ยว้กูวิ่งเข้าไปเดี๋ยววิ่งผ่าน
จีสมันอยู่หน้าบ้านกูเนี่ย
มันถึงค่อยๆย่องไปเว้ยมันไม่ได้ยินกูหรอกเนี่ยเห็นป่ะมันไม่ได้ยินกูเนี่ยมันย่องไป
กูบอกให้มึงล่อมันเพราะว่าเดี๋ยวกูต้องวิ่งไปทางด้านซ้าย
มาดิแก มานี่ไม่เห็นเว้ย
เอาเลยถวายดวงใจ เออวิ่งไปไกลที่สุดนะวิ่งไปไกลที่สุดนะ
ไม่เห็นกูละเอาเลยมาตัด เร็ว เร็ว ปูต้นปูต้นกูเส้นไหนเลยตอนนี้
เย่กูได้แล้วมึงวิ่งกลับไปที่รถมึงต้องวิ่งกลับไปที่รถ
เออ มึงรอกูเกิดก่อนด้วย
มึงกด E ที่รถอะแล้วกูน่าจะผ่านเหมือนกัน
เออมึงรอกูเกิดก่อน มึงรอกูเกิดก่อนมึงรอกูเกิดก่อน
โอเคเลย
มึงอยู่ในบ้านนั่นแหละ
เออมันอยู่ข้างหน้ากูเนี่ยมันอยู่หน้าบ้านกูเนี่ยมันเดินอยู่เนี่ย
ไม่ต้องไปไหนละ กด E เย้ ใส่น้ำมันแล้ว มันจะมาแดกน้ำมันพวกกูอีกไหมเนี่ย อะไรอ่ะแมป มันต้องทำอะไรเนี่ย
หรือว่ามันต้องให้กูกลับไปด้วยหรือเปล่า
แล้วกูต้องทำอะไร
แบบต้องกลับมาที่รถทุกคนปะ
ไม่ มันบอกไอดีอะไรเนี่ย with for other get here อะไรมันต้องไป get อะไรแหละ ตอนมึงขับมาดี มึงวิ่งฝ่าไปเลยมึงตายก็ได้อะ
ซาซาเกโอ
เฮีย เออมึงตายเลย เอ้ยมันมาแต่ทางกูเนี่ย
หากูเนี่ย อ๋อมันมาไม่ถึงวงมันไม่ถึงเว้ยมันโง่ไอ้กาก
อยู่ไหน
อ้าวถ้าเป็นเนี่ยกูก็กดได้นะเอามันต้องกดสองคนว่าแบบกดทุกคนอะไรเงี้ย
อ้าว เออว่ะเป็นไปได้
เอาล่ะครั้งนี้เราจะได้กลับบ้านแล้วสินะ
ไอ้เหี้ย
กลับบ้านกันเลยดีกว่าน้องเลิฟ
แล้วมึงลงทำไมเนี่ย อ๋ออ๋อ
เอ้า
อ๋ออ๋อ
รถมึงพังง่ายเนาะ มึงใช้น้ำมันอะไรน่ะรถมึงพังง่ายนะ
มันเอาน้ำมันพืชมาใส่
ที่ รถมึง นี่รถหรือเศษ